เป็นยังไงบ้าง feedback หลังจาก on ไปก็ครึ่งเรื่องแล้วเนาะเรื่องนี้
ใช่ค่ะ ตอนนี้ครึ่งเรื่องแล้วค่ะ feedback ดีมาตั้งแต่แรก เพราะว่าเรื่องนี้คือ มันเปลี่ยน look เพราะว่าได้แต่งตัวเป็นแบบเหมือนแนว tomboy ในช่วงต้นเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็แบบว่าทุกคนเนี่ยได้ตอบรับมาดีแบบเฮ้ยน่ารักหล่ออะไรอย่างเงี้ย
หรอ
ใช่ เพราะว่าแบบต้องแต่งตัวเป็นผู้ชายใส่วิกผมสั้นใส่หมวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อื
ก็จะเป็นแบบอารมณ์เหมือนเด็กผู้ชายเด็กน้อยอะไรอย่างเงี้ย
ม อืมมีแฟนคลับเพิ่มขึ้นจากลุคนี้เลยไหม
ก็มีค่ะก็หลายๆคนก็มีบอกว่าโดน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 ตกไปเรื่องนี้อะไรอย่างนี้
คุณโต อื มแล้วเราอะมองแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยเราหล่อไหมหรือว่าเอ้ยได้อยู่ไหมลุคนี้หรือว่าเพราะว่า
โอ๊ยหนูว่า ก็ใช้ได้นะถ้าหนูเป็นผู้ชายหนูก็หล่ออยู่นะอะไรอย่างเงี้ย
<laughs>
อืม
นอกจากเรื่องหล่อแล้วมี feedback อะไรอีกบ้าง
ก็ มีในเรื่องของแบบ character ที่เปลี่ยนไปเพราะว่า ไม่ไม่มีใคร ตั้งแต่เล่นละครมาคือยังไม่เคยเล่นแนวนี้ยังไม่มีใครได้เคยเห็นเราแนวนี้ที่แบบว่าเป็นแนวแบบดูแบบกวนๆแบบกวนโอ๊ย tomboy แบบฮะทำไมวะอะไรอย่างเงี้ยคือแบบมี feel แบบประมาณนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วร่วมงานกับพี่บุ๋มครั้งแรกได้ไหม
กับพี่บูมเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สองค่ะ
เป็นยังไงพอเรื่องที่สองมันเข้าขาขึ้นกว่าเดิมหรือว่ามันเป็นยังไงบ้าง
โอ้ย
แล้วการทำงานกับพี่บุ๋ม
เรื่องที่สองคือพอมาเจอพี่บูมคือแบบ chill เลยคือ chill แบบ chill จริงๆเพราะว่าด้วยความที่ เหมือนเรื่องแรกเราก็เริ่มสนิทกันแล้วแล้วพอมาเรื่องที่สองอีก เจอกันไม่ต้องพูดอะไรกันเยอะเลยก็แบบว่าเวลามีแบบฉากอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบคือเล่นได้เลยเล่นนอกบทยังได้อะไรอย่างเงี้ยคือแบบ คือแกล้งกันไปแกล้งกันมาอะไรอย่างเงี้ยพี่บูมเขาน่ารัก
แล้วมีนอกบท มีนอกบทอะไรอย่างเงี้ย
ก็มีแบบบางทีแกล้งพี่บูมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาแต่เขาก็รู้ทันเขาก็รับแบบอ๋อแกล้งพี่ใช่ไหมอะไรเงี้ยเขาก็เล่นกลับอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อย่างเวลาจะต้องเข้าชงเข้าฉากอะไรกันนี้ก็คือไม่มีความเกรงแล้วเนาะเพราะว่าสนิทกัน
โอ้ไม่เก่งเลยค่ะตั้งแต่เจอวันแรกก็คือแบบ feel แบบ สบายมากค่ะ
มี เขาดันเป็นแบบแฟนๆดันเป็นคู่จิ้นไหมมันเรื่องที่สองแล้วอะ
เหมือนกลายเป็นคู่ขวัญมากกว่า
อ๋อ
<laughs> เพราะแบบพอเจอกันเรื่องที่สองแล้วก็ยังมีอีกเรื่องหนึ่งที่ได้เจอกันอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ไหม
อย่างเข้าฉาก love scene ยังมีแบบเขินหรือว่าแบบ
โอ้ไม่เขินเลย กลายเป็นแบบใช่คือแบบ
สู้
อ่ะสิพี่จะเล่นยังไงล่ะอะไรอย่างเงี้ย
ก็แสดงว่ามีการคุยกันก่อนตกลงกันก่อนว่าเอ๊ะจะแบบไหนดีมุมไหนดียังไงดี
ใช่ใช่ค่ะก็มีคุยกันก่อนก็พี่บูมก็น่ารักค่ะต่อให้สนิทแค่ไหนพี่บูมก็บอกเอ้ยพี่ขอโทษนะอะไรอย่างเงี้ยแบบเอ้ยขอโทษนะเดี๋ยวพี่ทำแบบนี้นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะแบบมีคุยกัน
อืม
เรื่องนี้ เอกกำกับเนาะเป็นยังไงบ้างคะ
พี่เอกกำกับ
ใช่
คือ ตอนแรกก็แอบกลัวเหมือนกันว่าเอ้ยถ้าเป็นแบบนักแสดงมากำกับจะแบบจะเป็นยังไง feel จะประมาณไหนอะไรอย่างเงี้ยแต่พอมาเจอพี่เอกคือ เอ้ยพี่เอกเป็นผู้กำกับที่น่ารักมากแล้วคือเขาดูแลนักแสดงดูแลทีมงานคือแบบ เหมือนถ้ามองอีกมุมนึงเหมือนแบบอ้าวไม่ใช่ผู้กำกับอะกลายเป็นแบบเหมือนคนดูแลทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือแบบบางทีอยู่หน้าเซต เสร็จเวลาเรา ระหว่างที่เรารออย่างเงี้ยเขาก็จะวิ่งเข้ามา เพื่อเอาพัดลมมาตั้งให้เรา แบบเอ้ยนักแสดงจะร้อนไหมอะไรเงี้ยแบบขาดเหลืออะไรไหมแบบคือเขาจะแบบจะมาแอบมองอย่างเงี้ยแบบเอ้ยถ้าเรานั่งอยู่ตรงที่ไม่โดนพัดลมเขาก็จะยกพัดลมมาวางไว้อะไรอย่างเงี้ยคือแบบดูแลดีมาก
แปลว่าพี่เขาไม่ได้ดุอย่างที่
ไม่ดุเลยไม่ดุเลยค่ะแบบน่ารัก บางทีก็มาเล่น เล่นกับนักแสดงหน้าเซตจนลืมไปว่าตัวเองต้องไปกำกับแล้วนะอะไรอย่างเงี้ย
เขาต่างจากตอนที่เขาเป็นนักแสดงตอนที่เขาเป็นนักแสดงเนี่ยเราเคยแบบมีโอกาสได้ร่วมงานที่แบบใน part การเป็นนักแสดงกับเขาไหมอะ
เคยค่ะแต่ว่านานมาแล้วค่ะเคยแบบแค่นิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แตกต่างกันเยอะเลยคือพอพี่เอกมาเป็นผู้กำกับเนี่ยก็จะเห็นแบบความจริงจังของเขามากขึ้นแบบ ก็ดูถึงแบบความพยายามแล้วก็พลังหลายๆอย่างที่เขาแบบพยายามจะแบบ จะบอกเราจะส่งให้เราแบบโอ๊ยซีนนี้มันต้องเล่นอย่างนี้นะแล้วเขาก็เล่นให้เราดูแล้วพอเวลาเขาเล่นเหมือนเขาเล่นเล่นเล่นอันนั้นจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็แบบโอ้โหเออสุดยอดดี
ได้เห็นมุมแบบเรียกอะไรมุมพิเศษของที่เหมือนเราไม่ได้คิดว่าพี่เอกจะเป็นแบบนี้เลย
ก็ มีความใส่ใจ หลายๆอย่างเลยค่ะแบบ แปลกใจตรงที่เราเป็นนักแสดงผู้หญิงแต่พี่เอกอ่ะเขามายืนดูแบบดูเสื้อผ้าหน้าผมให้เราอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบคือแบบเป็นห่วงเราแบบทุกอย่างแบบพอผมไม่แบบไม่สวยแบบนิดเดียวอะไรเงี้ย
อืม
ให้ช่างมาดูเอ้ยให้ช่างมาดูหน่อยให้แบบเอ้ยพี่ว่าตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยคือเขาจะมีความละเอียดในเรื่องนี้อะค่ะ
เขาสอนเรายังไงบ้างคะในฐานะที่เขาทั้งเป็นรุ่นพี่ทั้งประสบการณ์แบบค่อนข้างเยอะเหมือนกัน
ก็ สอนในเรื่องของวินัยอะไรเงี้ยค่ะพี่เอกเขาก็จะบอกว่าพี่อะคือเวลาพี่จะเป๊ะมากเลยนะพี่จะแบบให้ความสำคัญเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาจะแบบ
เป็นการคุยกันก่อน
ใช่ค่ะเขาจะแบบว่าเขาก็อยากให้เป็นไปตามที่วางไว้อะไรเงี้ยค่ะแต่เขาก็ไม่ได้มากดดันพวกเราอะไรเงี้ยเขาก็จะบอกว่าเออเนี่ยพี่เป็นแบบนี้นะพี่แบบอาจจะรบกวนน้องๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบเข้าใจพี่ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะแบบ feel นั้น
ให้ผ่านขนาดให้ผ่านขนาดไหนคะกับมือใหม่
โอ้ให้10เลย
อืม
ให้10เลยให้เต็มเลยค่ะ
เขามีลักษณะพิเศษในการเป็นผู้กำกับแอคชั่นที่ต่างจากที่เราเคยเจอมาไหม
ก็ ก็
ใน part แบบ action อะไรอย่างเงี้ย trick ของเขาอะไรอย่างเงี้ยมี
อ๋อ เข้าใจง่ายค่ะคือเข้าใจง่ายเลยเพราะว่าเวลาพี่เอกบอกอะไรมาก็คืออ๋อโอเคแบบรู้เรื่อง คือไม่ต้องพูดอะไรเยอะคือพี่เอกเขาแบบว่าพี่อยากให้มันเป็นอย่างนี้อ่ะอย่างนี้อย่างนี้เราพอบอกมาเราแบบอ๋อโอเคอธิบายชัดเจน
ด้วย
ทำให้เห็น
พอเขาก็มีประสบการณ์การเป็นนักแสดงมาก่อนด้วยไหมพอมันเป็นผู้กำกับมันก็เลยเหมือนว่ารู้สึกว่ามันดิวกันง่ายคุยกันรู้เรื่อง
เขาก็เลยอธิบายได้ง่าย
ใช่ใช่ค่ะเพราะว่าด้วยความที่เขาเคยเป็นนักแสดงมาก่อนอ่ะเขาจะเข้าใจใน part ของนักแสดงแล้วพอมาเป็นผู้กำกับอ่ะเขาก็เลยจะรู้ว่า นักแสดงรู้สึกยังไงหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาจะเข้าใจได้ง่ายกว่า
ก็เลยจะมีทั้งความใส่ใจมีรายละเอียดอะไรต่างๆที่แบบจ่ริงๆก็คือเป็นความต้องการของนักแสดงทั้งหมด
ใช ใช่ใช่ค่ะคือใส่ใจทุกอย่างแม้กระทั่งเรื่องอาหารการกิน คือแบบ คือก็อย่างบางทีเราไปกองละครบางทีเราก็ไม่รู้ว่า แต่ละคนชอบกินอะไรไม่ชอบกินอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่พี่เอกคือแบบว่า ให้แม่บ้านเอยให้ทีมกับข้าวมาถามเราว่าเราอยากกินอะไรมื้อนี้อยากกินอะไรกินอะไรคือจัดมาเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือแบบต้องการอะไรก็คือบอกอะไรเงี้ยเขาจะทำเท่าที่เขาทำได้
ฮาน่าเคยทานอาหลองไหม
ไม่เคยค่ะ
พี่เอกนี่ก็คือแบบ
สิทธิ์อาหลอง
อ่ะใช่
ใช่
นึกว่า
ไม่ใช่
อย่างฮาน่าแบบเราเล่นบูมาหลายเรื่องครั้งนี้มันจะต่างจากที่ผ่านมายังไงบ้าง
อันนี้ก็เป็นก็จะต่างกับตรงที่ครั้งนี้จะเป็นแบบแนวบู๊แบบจะแตกต่างกับตอนนั้นนะคะเรื่องของ Fever ก็จะเป็น action แบบอีกแบบหนึ่งเป็นอีก feel หนึ่งเลยแต่อันนี้จะเป็น feel แบบเหมือนเป็นสไตล์บู๊แบบง่ายๆบ้านๆที่แบบว่าเข้าถึงง่ายที่แบบไม่ต้องแบบ รวดเร็วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้ว แล้วพี่เอกเขายังมี signature อาหลอง
ม
มาถึง
ีท่ายง
เราไหม
ท่ายิงเขาบอกว่าพี่ขอนะอะไรอย่างเงี้ยแบบยิงแบบมันต้องแบบมีท่าแบบ
อืม
เป็น feel แบบพระเอกแบบ มือปืนรุ่นเก่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าละครเรามันย้อนยุคไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกว่า เนี่ยพี่ขอเหอะ
คือเขาอธิบายเลยว่าอันนี้คือต้องเป็นท่า
<laughs> ท่ายิงปืนแบบอะไรอย่างเงี้ย
signature เอียงแบบนี้แบบนี้คือสไตล์อาหลอง
ใช่ใช่ เวลาถือปืนต้องถืออย่างนี้นะแบบขอเท่ๆหน่อยอะไรเงี้ยหนูว่าพี่เอกหนูก็อาจจะไม่ได้เท่เหมือนพี่เอกนะ
<laughs> แล้วเราต้องซ้อมมา
<laughs> หนู
ต้องเป็นท่าให้มันเป๊ะตาม
ก็ลองพยายามแบบทำแบบ เออหนูได้โอเคไหมอะไรอย่างเงี้ยก็ถามเขา
ซ้อมนานไหมไปซ้อมกับตัวเองในกระจกหรือว่าอะไรอย่างนี้ขนาดนั้นไหม
ก็ไม่
หรือว่าหน้างาน
เอาหน้างานเลยค่ะแบบเอาตาม feel อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เรียกว่าก็คือทำงานง่ายกับพี่เอก
ใช่ทำงานง่ายมากแล้วก็รวดเร็วแล้วคือไม่ ไม่เขาเรียกว่า ไม่เสียเวลาคือแบบ พอถึงเวลาปุ๊บถึงคิวเราเข้าเลยเข้าเลยอะไรเงี้ยปกติละครบู๊มันจะนานแต่อันนี้คือพี่เอกแบบว่าแบ่งไปเลยแบบเอา part นี้เอาแค่นี้แล้วก็เน้นตรงนี้ไปอะไรอย่างเงี้ยส่วนอันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อแบบในการทำงานที่รวดเร็วจะได้
เป็นระบบ
ใช่จะได้ไม่ต้องแบบว่ามากองรอกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
feedback เป็น ครึ่งทางแล้วเนาะ
ใช่ค่ะดีมากๆเลยค่ะตอนนี้คือเรตติ้งก็ขึ้นเรื่อยๆแล้วก็มีคนแบบพูดถึงเยอะขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ชอบในตัว character ของมะไฟที่ฮาน่าเล่นด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
คือการเชื่อแล้วมาว่าแบบโอ้ถ้าเป็นละครแนวอลองนี่คือยังไงก็คือเรตติ้งต้องแบบ
ใช
สูง
่ ก็น่าจะเป็นที่ชื่นชอบของแฟนละครช่องเจ็ดอยู่แล้วนะคะที่เขาชอบแนวนี้ใช่
ย่อยง่ายชาวบ้าน
ดูง่ายใช่ค่ะดูง่ายสนุกมันมี comedy อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อย่างนี้เวลาที่เราเล่นแบบแนวนี้เราไม่กังวลเลยกับเรื่องเรตติ้งเพราะว่ายังไงก็โดนใจแฟนละครแน่ๆเราหรือเรามียังมีมุมที่กังวลบ้างไหม
แต่ก็มีค่ะมีมุมที่กังวลบางทีเราก็อาจจะแบบเอ๊ะเขาอาจจะไม่ได้ชอบแนวนี้ทุกเรื่องก็ได้อะไรอย่างเงี้ยคือเราก็แอบคิดของเราคนเดียวนะ <chuckles> แบบว่า บางทีเขาอาจจะเปลี่ยนเราอาจจะเปลี่ยนแนวแล้วหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แบบก็ต้องมาลุ้นเรื่องต่อเรื่องอะไรอย่างเงี้ย
เวลารับบทเราแบบต้องเลือกมากขึ้นไหมว่าเอ๊ะจะต้องไม่ซ้ำกับเรื่องเดิมๆหรือว่า character เดิมๆที่เราเคยเล่นเพราะคนอาจจะติดภาพว่าเอ๊ะบู๊ก็บู๊อย่างเดียวสไตล์เดียวแนวเดียวอะไรอย่างเงี้ย
ก็ อืมก็มีดูค่ะมีดูแล้วก็ปรึกษากับผู้ใหญ่บอกว่า เออหนูก็เล่นแบบบู๊มาประมาณนึงแล้วอะไรเงี้ยค่ะถ้าเกิดว่ามันฉีกไปอีกแบบนึงเราก็อาจจะรับแต่ถ้ายังเหมือนเดิมเราก็ขอหยุดไว้ดีกว่าให้น้องให้น้องๆเขาได้เล่นบ้างอะไรเงี้ยให้เราไปเล่นแนวเราขอไปเล่นแนวอื่นบ้างดีกว่าอะไรเงี้ยค่ะ
อ่ะฝากละครตอนที่เหลือค่ะ
ค่ะก็ฝากติดตามกล้าผาเหล็กด้วยนะคะตอนนี้กำลังเข้มข้นมากๆเลยนะคะแล้วก็ ฝากเป็นกำลังใจให้นักแสดงทุกคนด้วยนะคะทุกคนเนี่ยคือทำเต็มที่มากๆฝากติดตามด้วยนะคะทุกวันพุธพฤหัสนะคะ สองทุ่มครึ่ง ทางช่อง7นะคะ
โอเค